สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับวันนี้เราก็จะกลับมาอัด map ที่ชื่อว่า Find the Marker นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 5 นะ วันนี้เราก็จะมาเก็บ marker กันต่อนะครับนะซึ่ง Obby ซึ่ง marker ส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบแนว Obby อะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะมาเก็บ marker กับ Obby กันนะ โอเค ซึ่งเราจะมาเก็บต่อจาก EP ที่แล้วกันเลย EP ที่แล้วเราเก็บไปพวกนี้นะ EP นี้จะมาเก็บ couch marker นะครับนะ ซึ่งต้องการ 5 คนเราต้องมานั่งโซฟานี้นี่ชึบนี่ไงแล้วได้แล้ว แล้วก็เก็บเลย couch marker แค่นี้เราก็ได้แล้วนะคือต้องมีเพื่อนอะถึงจะได้ ต่อไปเป็น Devil Marker นะครับนะ ซึ่ง Devil Marker จะอยู่ตรงถ้ำตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ อยู่ตรงถ้ำตรงนี้ ถ้ำหลังถ้ำหลังถ้ำไม่ใช่ถ้ำอะชึบ แล้วก็จุ๊บชึบนะ อย่างนี้ ชึบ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 นี่ปุ๊บแล้วเราก็จะได้ Devil Marker แล้ว โอเค โอเค ซึ่ง marker ต่อไปนะครับ จะเป็น marker ที่ชื่อว่า Pebble Marker จะอยู่ Underground ก็คือ marker นี้เราจะต้องมาที่ตรงนี้นะ อันนี้ก็ไปกดแชทกับไอ้นี่อีกแล้ว เราต้องมาลงมาตรงนี้ แล้วมันจะมีหลุมลึกๆ หลุมอะไรสักอย่างตรงนี้ ชึบจึ๊บปุ๊บอ้าวไม่โดน นี่ไงได้ละ Pebble Marker ไม่รู้อ่านถูกเปล่า ต่อไปเป็น Plasma Marker ซึ่ง Plasma Marker จะอยู่บนอวกาศนะ นี่ อันนี้คือของ Plasma Marker ใช่ไหมนี่เราก็ต้องลงมา ชึบ ชึบ เอือ มันจะยากหน่อยตรงเนี้ย เนี่ย มันจะยากตรงกระโดด เนี่ย นี่ได้แล้ว มันก็ง่ายนะจริงๆอ่ะ ควรจะอยู่ normal ก็แล้วแต่ทุกคนคิดแล้วกันว่ามันยากหรือมันง่าย ต่อไปเราไปเก็บ teapot marker กัน ซึ่ง teapot marker เราจะต้องพิมพ์ชื่อของผู้สร้างในคีย์บอร์ดตรงภูเขา ใช้ my name somewhere in the game ใช่ ก็คือเราต้องพิมพ์ชื่อผู้สร้าง ก็คือ Mr. Marker Maker นี่ตรงนี้Mr. นี่ แค่นี้เราก็จะมีทางลงมาตรงนี้ แล้วเราก็จะได้ teapot marker hello นี่เราได้ครบละ เป็นของ Mountain นี่ สวยดี สวยมากเลยอะ เป็นแบบออโรราอะไรเงี้ย ต่อไปเราไปเก็บ Time Marker กัน ซึ่ง Time Marker จะอยู่ใน Factory เออ ใช่ อยู่ในโรงงานนั่นแหละ มันจะมีทางมาอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องรอให้ประตู มันจะมีประตูตรงเนี้ย เราก็ต้องรอให้ประตูตรงนี้มันมาก่อนนะ โอเค โอเค ผมรู้สึกว่า มันได้ยินเสียงแถวๆนั้นเห็นไหมได้ยินไหม เออ มันจะมีเสียงแถวๆนั้น แต่ว่าประตูมันก็ยังไม่โผล่มา นะ เอาเป็นว่างั้นเราไปเก็บ marker อื่นก่อนเลยแล้วกัน ซึ่ง marker ต่อไปก็คือ ไปเก็บ cornbread แล้วกัน เออไปเก็บอะไรก่อนดีอะ เอาเป็นว่าเราไปเก็บไอ้ alternate ก่อนแล้วกัน ซึ่งโค้ดก็คือ L 5 L P D N N N นี่ เราก็จะได้ marker ตรงนี้แล้ว และอันนี้มันก็จะ ค่อนข้างยากหน่อยเพราะเราต้องใช้ทักษะ โรยตัว ชึบนี่ไงได้แล้ว alternate marker marker ต่อไปเราจะไปนะ ลองดู time marker อีกรอบนึงกัน มันยังแบบขัดใจอยู่อะว่าแบบ มันยังขัดใจอยู่มันอยู่ตรงไหนอะอุ้ยเนี่ยมาแล้ว เยี่ยมได้แล้ว เป็น time marker โอเค ต่อไปเราจะไปเก็บ winning marker นะครับนะ ซึ่ง marker อันนี้ก็คือ คำใบ้ของมันคือยิ้ม และวิธีการของมันก็เราก็ต้องมาแต่ง เราก็ต้องใส่หน้าให้เป็น winning smile ก่อนนะ เราต้องเข้าอวตารก่อน นี่อวตาร แล้วก็มาที่ body แล้วก็มาที่ face ใช่ไหม นี่มันจะ เราก็เลือกเป็น the winning smile อันนี้ ชืบ ทีนี้เราก็รอนะ นี่ทีนี้เราก็จะได้หน้ายิ้ม <laughs> หน้าอย่างหลอนอ่ะ โอเค เราก็จะลอง reset เพื่อ reset หน้าตาสุดยิ้มบาดใจจากยิ้ม จะกลายเป็นบาดใจแบบนี้ <laughs> โอ้โห น่ากลัวมากเลย ใส่แล้วต้องใส่หน้าตาเพื่อ winning smile ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะแบบมันก็จะหน้าบูดอะไอ้ winning smile ก็ลองไปดูเอาได้ แต่ถ้าใครใส่อยู่แล้ว ถ้าใครใส่ winning smile อยู่แล้วก็โอเคได้เลย ได้ไปเลย นะ นี่ โอเค นี่ก็คือ winning smile ที่เราเดินผ่านมาตั้งหลายคลิป และตอนนี้เราก็ได้มันมาแล้ว เย่ winning ตกใจหมดมีเสียงมาด้วย ต่อไปเราจะไปเก็บ cornbread marker กันเลยนะ ซึ่ง cornbread marker เราต้องคลิกไปที่ map อันนี้นะ yes นี่มันก็จะ teleport มาอีกแบบหนึ่งชื่อ Find the Cornbread ซึ่งแบบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือคนสร้างเดียวกันเลยกับ Find the Marker ปิดเสียงแบบเนี่ยขนาดมันมี mark มันมีแบบ cornbread มันมีแบบ cornbread marker อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออมันมีด้วย ผมก็ได้เก็บไปบ้างแล้วล่ะใน map เนี้ยมาดูอะไรบ้าง นี่มันจะเป็น map ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บกันเลย โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ได้ไปดูมาแล้วนะ ซึ่งตามลำดับเลยก็คือเราต้องกดสีฟ้าตรงนี้อย่างแรกนะครับนะ ปึ๊บ อ่ะ เราต้องมา parkour ตรงนี้มา พอเรา parkour เสร็จแล้วเราก็เดินมาหาไอ้นี่เลย แล้วพอเดินมาไอ้นี่มันจะต้องตก แล้วมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ซูมออกกดตรงนี้ นี่ แปะ เราต้องไปที่ฟาร์มใช่ มาที่ฟาร์มตรงนี้ ฟาร์ม นี่เป็นบ้านฟาร์มอ่ะ เออ บ้านฟาร์ม บ้านฟาร์ม แล้วก็มากดสีแดงนี้ ปุ๊บ แล้วอันต่อไปจะเป็นบนต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่บริเวณนี้ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว อุตส่าห์ว่าจะตัด โอเค ชึบ ปุ๊บ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็คลิก ตอนนี้เมาส์แบตหมดต้องคลิกด้วยนี้ โอเค ตอนนี้มีเสียงอะไรบางอย่าง นี่ ประตูวาร์ปอยู่ตรงนี้ ก็เดินเข้าไปเลย ชึบ แค่นี้เราก็จะได้ cornbread marker มันคือ marker นี่เราได้แล้ว cornbread marker ทีนี้เราก็กลับไปที่ find the marker กันเลย ชึบ yes เราก็กลับไปที่ marker find the marker อ่ะ แล้วเข้ามาแล้วเสียงเพลงมาเลย เราต้องปิดเสียงเพลงก่อนเพราะผมไม่ค่อยชอบเสียงเพลง โอเค marker ต่อไป อุ้ยใกล้ครบแล้วนี่ marker ต่อไปที่เราต้องเก็บคือ medium stone gray แล้วกันอะ medium stone gray มันจะยากหน่อยเพราะว่าอ่ะแล้วเล่นมุมมองนี้มันจะได้ง่าย ชึบนี่ เข้าไปเลย ชึบ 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 ชึบอ่ะชึบ ชึบ ชึบ แล้วก็หันหลัง ผมเคยโดดผิดลงไปข้างล่างนะ อย่านะ โอเค นี่ไงได้แล้ว medium stone gray อุ๊ยมีน้ำตรงนี้ด้วย แต่เราไม่เล่น ปั๊บกลับไปเลย เราจะไปเก็บ noob marker นะ ซึ่ง noob marker จะอยู่ในบ้านหลังนี้ อันนี้อยู่ในระดับ extreme เลย เพราะ noob marker เราต้องไปจำ ID Roblox เราเอง เดี๋ยวจะมีวิธีสอนอยู่ ซึ่งวิธีการเอา noob marker แล้วมาไมโครเวฟตรงนี้ แล้วเราก็พิมพ์ ID ของเราใน Roblox เราต้องกดมาที่ตรงนี้ นี่ เสร็จแล้วเราก็รอ โอเค มันจะมาอย่างนี้แล้ว เราก็จะเห็นนี่เลขตรงนี้แล้วก็จำมาเลย12670อย่าพิมพ์เหมือนตามผมนะ มันคนละเลขต้องไปดูของตัวเอง แล้วก็ 30572อย่าพิมพ์เหมือนผมนะ มันคนละอย่างนะ เลข ID ใครไม่เหมือนกันนะ โอเค เราได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็น เอาเป็นว่า โอเค เราไปเก็บอะไร marker อะไรก่อนดี เอางี้เพื่อให้ parkour ผมง่ายขึ้นอ่ะ เพราะ EP นี้มันมีแต่ parkour ผมขอชาร์จแบตเมาส์ผมให้เต็มก่อน เจอกัน2ชั่วโมงหน้า เย่เรากลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาหาต่อกัน ก็วันเดิมเลยที่ถ่าย2ชั่วโมงอ่ะ โอเค เรามาต่อกันเลย หลังจากที่แบตเมาส์หมด ผมก็ได้แก้ปัญหาอะไรเรียบร้อยแล้ว marker ต่อไปที่เราจะไปเก็บก็คือ foliage marker เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เราไปเก็บ T-Sap marker ก่อนดีกว่าเราค่อย teleport ไปโลกอื่นทีหลัง เรามาเก็บ T-Sap ก่อนดีกว่า เพราะ T-Sap มันง่าย T-Sap มันง่าย อันนั้นมันยาก มันต้อง parkour อะไรเยอะแยะสามอย่าง มีเวลาจำกัดด้วย แต่อันนี้มันไม่จำกัดไง อันนี้มันง่าย ผมก็เล่นผ่าน ผมก็ลองซ้อมก่อนมาถ่ายคลิปจริงสองรอบแล้ว เล่นผ่านสองรอบเลย โอเค มันจะยากตรงหินเนี่ยแหละ เนี่ย มันยาก มันยาก โอเค แล้วก็ checkpoint มันจะมี checkpoint ล่องหนอยู่ ชึบ ทีนี้เราก็ต้อง parkour ชึบ แล้วเราก็ต้อง ถ้าเราไม่รีบมันก็จะง่าย แล้วก็ชึบ แล้วก็ตรงนี้ ชึบ แล้วก็มาตรงนี้ ชึบ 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 โอเค แล้วเราก็แนะนำให้หยุดวิ่งก่อนนะ ถ้าเกิดเราขึ้นมาบนนี้แล้ว แล้วก็ปรับมุมมองนะ อันนี้คือผมถือว่าผมแนะนำเลยนะ เพราะผมลองใช้แบบนี้แล้ว มันง่ายขึ้นหลายเท่าเลย ชึบ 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 แค่นี้เราก็จะได้กระโดดก่อน เอเฮโอเค เราได้ T-Sap marker แล้ว easy มากตายไปแค่ตรงไอ้กระโดดหินนะ เอาจริงนะ ตรงเนี้ยไม่ไอ้ตรงยากๆตรงเนี้ย มันควรจะตายหลายรอบใช่ไหม แต่ผมไม่ตายเลยสักรอบ ไปตายตรงไอ้ตอนแรกๆที่มันง่ายๆตรงหินอะเออ แปลกมากเลย อะ อย่างต่อไปเราจะไปเก็บ marker เซนคำใบ้อันแรกจะอยู่ตรงน้ำพุช็อกโกแลตตรงนี้ อยู่นี่เลย คลิก ใช่ ชิบ ตาย ใช่ไหม ขอให้ใช่ ใช่ Hades โอเค อันนี้ต้องเป็นสายฟ้าแล้วล่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ Bird come see wow ชิบ โอเคนาคำใบ้โอ้ เห็นละ เห็นละคำใบ้ติดอยู่ข้างบนแล้วไง ชิบ โอเค และเราก็เก็บคำใบ้โอ้ยตก โอ้โห my god amazing Thailand ทุกคนครับ หลังจากที่ผมใช้เวลาเล่นมาตั้งนานหลายหลายนาทีแบบประมาณแบบโอ้โหนานมากผมไม่ได้นับอะในสุดก็ได้ มา Your price where need to find it head to the mountain ตกไปสักคือแบบผมตกหลายรอบมากอะกว่าจะได้อะโอเค เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ยินคำหยาบจากช่องหรอก อาจจะแบบ นานๆทีมีโอกาสแลอะไรเงี้ยได้ยินอะ โอเคเรามาเข้าเรื่องเลยว่ะ ตอนนี้เราได้เหรียญมาแล้ว เราจะไปให้เจ้าเซน อันนี้ควรจะอยู่แบบระดับเดียวกันกับ difficulty chart เลยนะ มันยากมากเลย คือแบบ นั่งเล่นตั้งนานจนแบบเหงื่อออกเต็มเลยเหงื่อออกเต็มเมาส์อะ เวลาเล่น เล่นเมาส์จับเมาส์นานๆจะแบบเหงื่อมันจะเยอะ นั่นแหละ ซึ่งในที่สุด เราก็ได้เซ็นมาละ ตบมือครับ รออะไร แบบน่าภาคภูมิใจมากๆกว่าจะได้ นี่ไง ได้สักที รู้สึกแบบภูมิใจมากๆเลย ต่อไปเราจะไปเก็บ ซูเปอร์โนวากัน แล้วเราก็จะปิดคลิปเลย พวกนี้เราจะไปเอาไว้แบบ EP หน้าแล้วกันนะ โอเคนะครับนะ นี่ อันนี้ก็คือโค้ดนะ นี่ ตามนี้เลย โอเค แล้วเราก็จะเอากุญแจมาใส่ difficulty chart ด้วยซ้ำสำหรับความคิดส่วนตัวผมนะ ยากกว่า difficulty chart กับไอ้ T-Zap marker อะไรที่มันต้องปากกัว อันนี้เก็บคำใบ้ตรงสายฟ้าโคตรยากอะยากกว่าแบบปลากลัวอีก ชึบนี่ได้ละ โอเคได้แล้ว เย้เอาเก็บสิครับ เออได้สักที ต่อไป เราจะไปเก็บ อ้าวหมดแล้วนี่ ไอ้พวกนี้ อันนี้เอาไว้ EP หน้า 1 2 3 4 เอาไว้ EP หน้า แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะปิดซีรีส์ละ ปิดซีรีส์จนกว่าจะมีอัปเดตใหม่นะ แล้วเราจะมาเล่นให้ดูทุกๆอัปเดตเลย เพราะว่ามันเป็นเกมที่ผมชอบมาก แล้วก็หัวร้อนมาก <laughs> นะ ชอบแล้วก็หัวร้อนในเวลาเดียวกันนะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย